วันที่จำความได้เราก็รู้ว่ามีในหลวง แล้วสิ่งที่เราเห็นมาตลอดก็คือแบบท่านจะเดินไปทุกที่ที่เราเห็น แล้วก็ทรงงานตลอดเวลานกมีความรู้สึกว่า เหมือนท่านเป็นพ่อค่ะ เหมือนท่านเป็นแบบเจ้าของบ้าน เหมือนเป็นสิ่งที่ที่เป็นมงคลที่สุดที่ที่เรามีอยู่อะ คือ ทุกคนรักพ่อค่ะ แล้วก็คงอยากจะทำทุกอย่างเพื่อให้ท่านมีความสุข ไม่ว่าจะด้วยการกระทำหรือคำพูดหรืออะไรก็ตาม ท่านควรจะได้พักอะค่ะ ท่านควรจะได้แบบยิ้ม ท่านควรจะได้แบบ มองประชาชนของท่านอย่างแบบ มีความสุข
ทรงทำทุกอย่างเพื่อคนไทย ทรงเป็นหัวใจของแผ่นดิน แปดสิบสี่ พระชนมพรรษา ขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า บริษัทสิงห์คอร์ปอเรชั่นจำกัด